ครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานี วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องประวัติความเป็นมาของพุนพินครับ ผมชื่อนายปิยวัฒน์ปุณณสมภพ
ผมนายรัชพงษ์คงทิมครับ
ผมนายธนกิจธนสมพงศ์ครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี หรืออีกชื่อก็คือสถานีรถไฟพุนพินนะครับ เราไปตามหาลุงแม็กครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาจากสถานีรถไฟพุนพินนะครับ ผ่านตลาดล่าง แล้วก็ใกล้จะถึงบ้านลุงแม็กแล้วนะครับ เราไปตามหาลุงแม็กกันเลยครับ แล้วก็ถึงบ้านลุงแม็กแล้วนะครับ เราเข้าไปในบ้านลุงแม็กกันครับ
ละ คือ เมื่อก่อนเนี่ย คนอยู่ตามชนบทเนี่ย ก็ค้าขายกันเรื่อยๆแค่ๆนี่ก็มีคนจากกรุงเทพจากเมืองหลวงเนี่ย <coughs> มาทำการค้าเนี่ย ชื่อพิน ชื่อพิน ทีนี้เขาก็คนกรุงเทพเขายกย่องเขาเรียกคุณนะเหมือนท่านเหมือนเธอเหมือนคุณเรียกว่าคุณพิน ทีนี้การคมนาคมนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นทางน้ำ ถ้าทางบกนี่ มันจะสูง หน่อยก็ใช้ทางน้ำ เป็นจะมีการ คมนาคมทางน้ำมีเรือเนี่ยขึ้นล่องลงที่คุณพินที่ตลาดหมู่บ้านนั้นน่ะ เวลาไปจอดเรือเขาจะบอกว่าไปจอด ท่า ท่าคุณพินท่าบ้านคุณหลวงท่าบ้านของคุณพิน เป็นปัญหาจอดเรือ ทีนี้ต่อมาเนี่ยเสียงมันกันจะเพี้ยนจากคุณพินมาเป็นคุณพินอันนี้สันนิษฐานไว้อย่างนั้นนะ เมื่อ เป็นชุมชนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อรัชกาลที่ 5สร้างสถานีสร้าง ทางรถไฟลงมาสายใต้ ต้องสร้างสะพานข้ามแม่น้ำตาปี ตรงนี้ข้ามแม่น้ำตาปีเรียกว่าสะพานโค้งนะที่เราเห็นอยู่นะสะพานโค้งเนี่ย ข้ามแม่น้ำตาปี มา ผ่านมาทางนี้ทีนี้ฝั่งนี้ ก็ยังเป็นฐานของคนไทยอยู่ แต่ว่าด้านฝั่งโน้นฝั่งตรงนั้นข้ามนะตรงนั้นเป็นท่าข้ามสมุทรหมู่ที่สองนะตรงนั้นท่าข้ามฝั่งตะวันตกเนี่ย คนที่จะค้าขายเนี่ย ค้าขายก็ค้าขายริมน้ำค้าขายริมน้ำก็มีเรือนแพเขาเรียกว่าเรือนแพ แต่เดี๋ยวนี้หาดูยากต้องไปดูภาคกลางแล้วเรือนแพนี่ยังพอมีหาดูได้แพก็คือว่าเขาทำเป็นแพแล้วก็เป็นบ้านนะบ้านอยู่ตรงนั้น เวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้นไปน้ำลงมันก็ลง ทีนี้ พอความเจริญเกิดขึ้นมาเนี่ยพอตั้งสถานีรถไฟก็ ผู้ที่อยู่ฝั่งโน้น ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาหาที่ทางด้านนี้ รายละเอียดก็อยู่ในหนังสือนั้นแล้วนะก็มาสร้างบ้านอาศัยอยู่ที่นี่ เขามาอยู่ที่ฝั่งนี้ ฝั่งด้านตะวันออก ก็มาตั้งรกรากก็เป็นชุมชนใหญ่
Well, hello, is this thing on? Is anybody listening? A brand new day has begun. The first thing that I wanna do, make sure that you feel it too. So I'm not the only one. Come on and let me up, it's a brand new day. Open up a little happiness today. So I can
พระจอมเกล้านะครับ เป็นสะพานที่มีความสำคัญมากของอำเภอพุนพินนะครับ สุดท้ายนี้พวกเราหวังว่าสิ่งที่พวกเรานำเสนอในครั้งนี้นะครับ จะมีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย และหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับครับ